สวัสดีครับผมเจอกันอีกหนึ่งคลิปกับการแต่งรถ MU-X ตัวเริ่มต้นที่บอกเลยว่าตัวธรรมดาแต่ความหล่อไม่ธรรมดานะครับผมคันนี้แต่งอะไรไปบ้างมาชมกันเลยครับผม
อันดับแรกเลยก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับผมและก็ตัวล้อแม็กนะครับ อันนี้จะใส่เป็น ที อี สามสิบเจ็ด ก้านโค้งนะครับผมและก็กระจก มองข้างนะครับผม เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนตัวท็อปเลยนะครับผมคิ้วล้อดำเงานะครับ สวยงามมากนะครับผมประตูเปิดไฟฟ้านะครับผมกดปุ่มอย่างเดียวนะครับผมกดปุ่มอย่างเดียวสามารถเปิดปิดได้สะดวกสบายมากเลยนะครับผมมาพร้อมกับคาดเอวไฟและสปอยเลอร์นะครับผมหลังคาดำด้วยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มมากๆภายในนะครับผมหรูหรากัน อย่างมากเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้เราใส่เป็นลูกไอ้ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีดำ นะครับผม มาพร้อมกับด้ายสีขาวนะครับ เข้ากันมากๆเลยนะครับผมและเพิ่มความหล่อด้วย พรม หก ดี นะครับผมดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับผมก็ ในส่วนของโปรโมชั่นของ MU-X ใครที่สนใจอยู่นะครับผมอย่ารอช้านะครับ ตอนนี้ เราจัดโปรพร้อมแต่งนะครับผมดาวเริ่มต้นเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจ inbox มาได้เลยครับผม